ครับไป
โอละนอ ตกเข้ามายุคนี้ปี 2013 โลกเจริญงดงามเข้าสู่สมัยใหม่ประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้าพ่วมแลนยุคคนเฮ็ดบ่แมนไกลจากเหตุจากข้องนี่เข้าสู่ยุคท้องของเทคโนโลยีได้ของใหม่มาแทนที่มันผลืมของเก่าขั้นว่าเป็นผู้เฒ่ากะโง่เงาเบาปัญญาบ่หูจักภาษาบาปบุญคุณโทษตกอยู่คนใจโหดฆ่ากันเศร้าแรง สาวซ้ำน้อยสาวนักเรียนหมอยพ่วมขึ้นบัดงางขาให้เขาแทงให้เขาสีเขายำละมานทอน โอ้ละแม่นว่าน้อ แก้วแก่นแหวนทองคำ เอ้ยสวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนายตัวเขามายุคนี่ว่าโลกาหมุนเปลี่ยนผู้สาวนักเรียนนี่ผู้สาวซ้ำหน่อยผู้สาวนักศึกษานี่เดิมพอเขายุคพันทันหน้าบ่แพงหีแพงแตดยุคไอ้พอกไอแพดแท็บเล็ตไอโฟนจนนิ้วส่วนเพิ่นนั่งเล่นเบิดมือแล้วเฮ็ดหน้าเจอเลยว่านี้คิวเลี้ยวตาพวกจังหนึ่งบาดแห่งคือผีบ้าแต่งโตเป็นหญิงเหลียวเด้อพอเหลียวแห่งมันเข็ดหน้าพอปานว่ากับลิงดำคือจังงูสิงเบิ่งละเป็นตายานเบิ่งแขนเบิ่งกำพอปานว่านักมวยแต่ปานนั้นก็ยังว่าเพิ่นสวยเอาไปลงเฟซบุ๊กนี่จังแม่นอกแนวซุ่มกะเทยยิ้มเปยเปยและกะเทยสันใหญ่ขั้นว่าภาคใต้กะขากันทุกวันทั้งตำรวจทหารเป็นตานายปะเปิดหน่อยก็วางละเปิดเผาผ่านทำลายบ้านเมืองเฮาสร้างมีแต่ผู้ให้ดูไลน่ากลัวซุ่มขี่ตัวนี่ห่มเหลืองบังหน้านี่บ่แม่นพาแต่มันเป็นซุ่มมันเข้ามาล้างมาพันศาสนาหมองซ้ำจากว่าเน้นคำเน้นขี่เน้นกลัวเว้าตัวคนไปทั่วว่าเป็นอรหันต์อยากฝ่ามือใส่มันแนวคนอับปีอรหันต์หูฉี่สีหอดสีกาพวกหน้าหมามันก็ค่อยแก้ต่างหาแต่แนวมาอ้างย่องว่ามันดีเห็นบ่อะลัดสีผมยาวจงหนวดแต่งตัวคือนักบวชแกงของเน้นคำห่มผ้าคือจังตลกหมอลำหมูเห็นแล้วหน้าหดหูสวยศาสนา เปิดทีวีตื่นมามันละเป็นตานายว่าสิบ่สนใจแต่มันกะสัวโพดสมโมนี่เจ้าอย่าไปคิดโทษเจ้าอย่าไปคิดโกรธเป็นกรรมของมันแต่ไทเฮือนเดียวกันยังฆ่าลูกแม่พอบาปมีหยังกะบ่ทอขาแม่พอเจ้าของมืดมัวมองเมืองไทยยุคนี้พาลูกเป็นกาลีนี่ตีแม่คนเป็นตาหนาลีตนใจคนมันต่ำหอดย่ำคำกลับไปเลาะขายหีคันไปอยากสิให้เจ้าเอาเงินจ้างจ่ายเงินแล้วก็นอนงางให้เขาสีลงไปส่วนทุ่งอย่างอนาไม่กะมือใส่มือบอนี่เด้อพอบาดนำแบนเขาหีจักว่าไผมาสีเจอหน้ากะบ่ได้จักสิเฮ็ดจังไดจักว่าไผเป็นพอสมนำหน้ามึงบ่พาลูกหีเขียวมีลูกสาวผู้เดียวกะบ่หลัวตนศาสตร์ยุคโลกาวินาศอุบาทอัปปีมันเป็นไห้อีหลีใจคนมากง่ายเลยต้องได้เป็นใหม่หาผัวบ่มีแต่ว่าลูกนี่ตียังอยู่ในท้องแล้วก็เฮ็ดอ่องปองพองให้น้ำตาไปหาปะวีนาให้เล่าซอยเหลือจังแม่นเปิดแม่นเบื่อสังคมโยกนี่ยายกะขากาตีน้อยกะขากาตีน้ำบุญน้ำงานมีตารางและผ่านบ่จบบ่สิ้นคันมีเงินสิไปซื้อที่ดินสิไปซื้อเคียงบินคือจังเน้นคำเอาไว้ขี่ไปลำลอยเหรียญเทิงฟ้าบาสมเบลามวนมวนสิลงพอดีแล้ว